สวัสดีครับ ผม สเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสลาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันเสาร์สุดสัปดาห์ที่ 4 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2คู่ผมจะโฟกัสไปที่โปรแกรมทีมชาติยูฟ่าเนชั่นลีกและฟุตบอลสโมสรอย่างละ1คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโซน A นะครับเป็นการเจอกันระหว่างฮังการีพบกับอังกฤษเกรดบอลชื่อชั้นของทัพแม็กยาเป็นรองพอสมควรครับแต่ผลงานช่วงหลังของพวกเขาดีขึ้นมานะครับ5เกมหลังสุดชนะได้ถึง3เกมนะครับและเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีพลังแฝงมากขึ้นนะครับผลงานการเจอกับอังกฤษเกมล่าสุดก็ทำได้ดีนะครับบุกไปเสมอถึงเวมบลีย์ได้ 1-1 วันนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสภาพทีมพร้อมรบเต็มที่นะครับแท็กติก 3-4-3 ครับแนวรับมีวิลลี่ออบานคอยคุมเกมรับนะครับและแนวรุกจัดเต็มประกอบไปด้วยโรรันซันไลอดัมโซรอยและโดมินิกโซบอสรายนะครับวันนี้ครับเจอกับทางอังกฤษครับซึ่งเกรดบอลชื่อชั้นเหนือกว่าเยอะอย่างที่เรียนไปนะครับแต่ผมมองว่าอังกฤษของกุนซือแกเรตเซาเกตเนี่ยแท็กติกการเล่นยังขาดความชัดเจนครับเกมรุกไม่ดุดันนะครับและนักเตะหลายคนเนี่ยอ่อนล้ามาจากเกมสโมสรถือว่าอาจจะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยนิ่งด้วยกำแพงครับเปิดมาให้ที่อังกฤษนะครับเป็นต่อที่ 1.25 นะครับผมมองว่าโอกาสที่ทัพสิงโตคำรามยามนี้จะบุกมายิงขาดเนี่ยเป็นเรื่องไม่ง่ายกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าบอลที่แกร่งในบ้านนะครับความมั่นใจกลับมาอย่างฮังการีสู้ได้ครับแล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดคารังเชียร์บอลรองเชียร์ทางฮังการีนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซีรีเอบราซิลนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเซียร่าเปิดบ้านพบกับโคริติบานะครับอันดับบนตารางของเซียร่าอาจจะเป็นรองครับแต่ตอนนี้สมาธิหลักพวกเขากลับมาเน้นที่เกมลีกได้เต็มตัวนะครับและผลงานช่วงหลังดีขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ครับเจอกับทางโคริติบานะครับซึ่งอันดับอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขาเนี่ยเกรดศักยภาพเป็นรองนะครับและเป็นทีมที่เล่นนอกรังค่อนข้างแย่ด้วยกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เซียร่านะครับเป็นต่อที่ 0.5 นะครับผมแนะเชียร์บอลต่อนะครับเชื่อว่าบอลที่แกร่งในบ้านความมั่นใจกลับมาสุดท้ายเชื่อว่าจะต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเซียร่านะครับสวัสดีครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์ฮังการีและเชียร์เซียร่านะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ